สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิป วิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ 6 ตุลาคม 2559 นะคะ ตัวแรกคือตัว TCAP นะคะ ตัวนี้ก็เป็นการคาดการณ์ของตัวผลประกอบการในไตรมาส 3 นะคะ ว่าจะอยู่ที่ 1.5 พันล้านนะคะ คาดว่าเพิ่มขึ้น 13.6% year on year แล้วก็ 4% Q on Q นะคะ โดยมองว่าต้นทุนดอกเบี้ยที่ลดต่ำลงจากปีก่อนนะคะ ก็มีปัจจัยที่จะเป็นบวกนะคะ แล้วก็ยังคาดว่า TCAP จะมีการตั้งสำรองพิเศษเพิ่มเติมจากตั้งสำรองปีก่อน โดยนำผลประโยชน์ทางภาษีที่เหลือมาอยู่มาตั้งสำรองนะคะ แต่โดยรวมคาดว่าการตั้งสำรองในไตรมาสนี้จะอยู่ที่ 1.3 พันล้าน ลดลงจากปีก่อนที่มีการตั้งสำรองที่ 1.7 พันล้านนะคะ แล้วก็ยังมีสิทธิประโยชน์ทางภาษีทำให้อัตราการจ่ายภาษีใน quarter 3น้อยลงกว่าปีก่อนนะคะ ก็โดยคาดอัตราภาษีจะอยู่ที่ประมาณ 5% จากปีก่อนที่ 12.6% นะคะ แล้วก็ มีเรื่องตัว สถานการณ์ที่ดีขึ้นในตลาด หลักทรัพย์ไทยนะคะทำให้รายได้ค่าธรรมเนียมเพิ่มสูงขึ้นนะคะ นอกจากนี้ยังคาดว่าสถานการณ์ NPL ที่ดีขึ้นต่อเนื่องก็จะทำให้การตั้งสำรองน้อยลงด้วยนะคะ ถ้ามองในด้านสินเชื่อก็ยังหดตัวต่อเนื่องนะคะ แต่ในอัตราที่ลดลงนะคะ ในขณะที่ NPL ก็น่าจะลดลงต่อเนื่องได้นะคะ ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยน่าจะปรับสูงขึ้นนะคะ จากต้นทุนทางดอกเบี้ยที่ลดลงนะคะ ก็คาดว่าต้นทุนทางดอกเบี้ยจะลดลงเหลือประมาณ 1.63% จาก 1.68% ในไตรมาสก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าสินเชื่อจะหดตัวลงนะคะ แต่คาดว่าผลตอบแทนทางสินเชื่อจะลดต่ำลงเหลือ 4.78% จาก 4.79% แล้วก็การลดต้นทุนทางด้านดอกเบี้ยที่คาดว่าจะมีมากกว่าก็จะทำให้ส่วนต่าง อัตราดอกเบี้ยนะคะ ยังคงเพิ่มสูงขึ้นเป็น 3% จากปีก่อนที่อยู่ที่ 2.98% นะคะ ทางฝ่ายก็คงประมาณการกำไรในปี 5960 ไว้เหมือนเดิม โดยคาดปี 59 จะอยู่ที่ 5.9 พันล้านนะคะ เพิ่มขึ้น 8.8% year on year นะคะ โดยกำไรในปีนี้เพิ่มขึ้นจากการลดลงของการตั้งสำรองนะคะ แล้วก็อัตราภาษีที่ต่ำกว่าปกติ เป็นสาเหตุหลัก ในขณะที่รายได้อาจจะไม่โดดเด่นนะคะ เนื่องจากสินเชื่อหดตัวนะคะสำหรับในปี 60 คาดว่านอกจากสิทธิทางประโยชน์ภาษีที่ยังเหลืออยู่แล้วนะคะ สินเชื่อก็จะกลับมาฟื้นตัว แล้วก็คาดในปี 60 เนี่ยก็จะมีกำไรอยู่ที่ 6.5 พันล้านนะคะ เพิ่มขึ้น 11.3% year on year นะคะ ในณราคาปัจจุบันนะคะ 4.25 บาทเนี่ยก็ยังมี capital gain อยู่ประมาณ 14.42% นะคะ จาก fair value ที่ทางฝ่ายทำไว้ที่ 45 บาทนะคะ แนะนำทยอยซื้อนะคะ อีกตัวหนึ่งคือในตัวส่วนตัวของไทยคมนะคะก็ตัวคาดการณ์ quarter 3นะคะ คาดว่าจะถูกกดดันจากค่าเช่าใช้ของลูกค้าที่ลดลงนะคะ ก็ใน ดูในตัว คาดกำไรนะคะถ้าเทียบ year on year ก็จะเพิ่มขึ้นนะคะเนื่องจากว่าไม่มีผลทางเชิงลบด้านอัตราแลกเปลี่ยนอย่างมากของใน Q3 นะคะที่มีค่อนข้างมากที่มีขาดทุนถึงขาดทุน Forex หรือ FX อยู่ถึง454ล้านบาทนะคะในขณะที่อันนี้ไม่ใน quarter 3ของปีนี้นะคะไม่ได้มีสูงเท่าตรงนั้นเท่ากับใน quarter 3ของปีที่แล้วนะคะ โดยคาดว่าจะมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนประมาณ55ล้านบาทนะคะจากค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นนะคะในขณะที่มีหนี้สินเป็นเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐด้วยนะคะ การเติบโตของลูกค้าใหม่นะคะก็มองว่ายังไม่สามารถชดเชยค่าเช่าที่ลดลงได้นะคะ ก็จะทำให้ตัวอัตราค่าเช่าของดาวเทียมลดลงนะคะรายได้ก็มองว่าลดลงแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากดาวเทียมไทยคม8นะคะ รายได้โดยรวมใน quarter 3ของปี59นะคะก็มองว่าจะลดลง 12% year on year นะคะมาอยู่ที่ 2,774 ล้านบาทนะคะจากรายได้ดาวเทียมบรอดแบนด์ไทยคม4ซึ่งมีสัดส่วนประมาณ 36% ของรายได้นะคะก็จะมีลดรายได้ลดลงไปประมาณ 5% จากลูกค้าใหม่ในอินเดียยังไม่สามารถชดเชยนะคะลูกค้าที่ในออสเตรเลียที่ใช้ลดลงนะคะนอกจากนี้รายได้จากดาวเทียมแบบทั่วไปหรือไทยคม5 กับ8นะคะมีสัดส่วนราว 36% ของรายได้ทั้งหมดก็ลดลงเช่นเดียวกันนะคะ จากการใช้งานของลูกค้าใหม่จากต่างประเทศนะคะยังไม่สามารถชดเชยลูกค้าในประเทศนะคะกลุ่ม CTH ที่ยกเลิกไปนะคะสำหรับต้นทุนการดำเนินงานและต้นทุนทางการเงินสูงขึ้นนะคะจากนำดาวเทียมไทยคม8ขึ้นสู่วงโคจรโดยค่าจะกดดันให้ Gross Margin จะหดตัวลงอยู่ที่ 35.4% นะคะจาก quarter 3ของปีที่แล้วที่ 42% แล้วก็ยังมีค่าเสื่อมตัดจำหน่ายที่สูงขึ้นและมีต้นทุนทางการเงินที่เพิ่มขึ้นนะคะ สำหรับตัวนี้เราณราคาปัจจุบันที่ 20.2 นะคะก็ยังมี capital gain ที่ค่อนข้างเยอะนะคะแนะนำซื้อนะคะแนวโน้มการอ่อนตัวของลูกค้าในกลุ่มบรอดแบนด์อ่อนตัวลงมากกว่าเดิมที่ประมาณการไว้นะคะกอบกับในไตรมาส 4 ก็ยังมีส่วนกดดันจากค่าใช้จ่ายในด้านส่วนแบ่งรายได้มากขึ้นสำหรับดาวเทียมที่อยู่บนระบบสัมปทานนะคะจาก 20% จาก 20.5 เป็น 22.5% นะคะอันนี้เรียกว่าเหมือนกับเรียกว่า revenue sharing ที่ต้องจ่ายให้ภาครัฐนะคะทางฝ่ายจึงปรับลดประมาณการกำไรสุทธิลง 9% นะคะมาอยู่ที่ 2,058 ล้านบาทนะคะ สำหรับปี แล้วก็ถ้าใน มองว่าอย่างไรก็ตามด้วยระดับราคาที่อ่อนตัวลงมาค่อนข้างมากตรงนี้ก็ใกล้มูลค่าทางบัญชีของบริษัทหรือ book value แล้วนะคะ แล้วก็ในเรื่องการหาลูกค้ารายใหม่เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะในแถบเอเชียก็น่าจะหนุนการดำเนินงานให้ดีขึ้นได้นะคะ ยังคงแนะนำซื้อนะคะ แต่ปรับลดราคาพื้นฐานลงจาก 30 บาทมาเป็น 27 บาทนะคะ ปิดประชุมในส่วนของวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ